สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนะครับของวันที่ สิบสี่นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรามาสายรูด มาสายรูดสองรอบนะครับหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ นี่เลยนะครับผม เมื่อคืนนะครับเมื่อคืน ลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาดผมให้ศูนย์กับหกนะครับ ให้ศูนย์กับหกรูดหกไปผลที่ออกหนึ่งห้าสองหกห้านะครับผมเนาะหกห้าอู้นะครับน่าเสียดายเน้นหกสี่ออกหกห้าเนาะใครวิ่งรูดที่หกนะครับพี่ๆเข้าไปที่หกห้า นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้หกกับสองรูดสองผลที่ออกเจ็ดศูนย์ห้ากับสี่สอง สี่สอง สี่สองไม่มีนะครับพี่ๆเนาะหลักห้าเนี่ยผมก็เน้นนะครับเน้นสองห้าแล้วก็หกห้าเนาะที่ให้ไปก็ออกศูนย์ห้านะครับ สี่สองไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่สองเข้าไปที่สี่สองนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติให้ไปกับหนึ่งรูดหนึ่งผลที่ออก ห้าห้าสามกับสี่หกนะครับพี่ๆผมเสียดายนะครับที่ผมจับตัวเลขผิด นะครับเพราะว่าถามว่าสามเนี่ยเด่นไหมพี่ๆสังเกตดูได้ นะครับหนึ่ง สาม แปด สามเนี่ยผมจะเน้นหลักสามเนาะ นะครับผมก็ ผมเลือกเอาแปด แปดมานะครับพี่เนาะถ้าเกิดเลือกเอาสามมานี่ก็ อาจจะมาในตัวเด่นสามหรือว่ารูดสามนะครับเมื่อคืนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็มาสรุปแล้วมาแค่สายรูดสองรอบนะครับหลุดไปหนึ่งรอบนะครับพี่ๆส่วนแนวทางของคืนนี้นะครับก่อนเข้าไปรับชมก็ขอฝากบ้านน้ำเต้าทองด้วยนะครับสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่พี่พี่เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับลาวกาชาดของเรานะครับในรอบแรกคืนวัน วันที่สิบสี่วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับพี่ๆวันพระใหญ่นะครับ รู้สึกว่าแนวทาง ช่วงหัวค่ำมาเนี่ยเก้า เก้าจะเดินบ่อยนะครับพี่ๆเนาะเกี่ยวกับวันพระหรือเปล่าไม่รู้นะครับเก้ากับแปดเนาะ ผมให้ไปที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับผม หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะครับ สามตัวหนึ่ง เจ็ด ห้านะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้ สี่ แล้วก็ศูนย์นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่สี่ศูนย์สองนะครับ อันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ผมได้ ผมได้เลขหกแล้วก็เลขศูนย์นะครับ หกแล้วก็ศูนย์สายรูดผมให้ไปที่เลขหกนะครับผม ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หกสาม หกแปด หกเก้านะครับเม็ดเดียวศูนย์หกแปด นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ